ทริปนี้จะพาทุกคนไปดำน้ำ Liveaboard แบบ Scuba Diving กัน เป็นการไปอยู่บนเรือครั้งแรกของเบสเลย จัดเต็มแบบ 5 วัน 4 คืน เขาบอกว่าช่วงใกล้สิ้นปีทะเลอันดามันจะสวยมาก วันนี้เราไปกันที่อันดามันเหนือค่ะ ทริปนี้จะเป็นยังไงไปดูกันเลย
안녕하세요 여러분 สวัสดีค่ะทุกคนค่ะมาอยู่กับเบสในช่องของ BESTIE STORY ค่ะ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ เรากำลังจะเตรียมตัวไปที่ภูเก็ตกัน เพราะว่าเบสจะไปทำสิ่งที่อยากทำมาตลอด เป็นสิ่งที่อยู่ใน bucket list ของตัวเอง นั่นก็คือการไป scuba diving ดำน้ำนะคะ ซึ่งจะไปแบบ liveaboard ก็คือไปอยู่บนเรือนอนบนเรือ 5 วันเลย ก็ตอนนี้เราต้องรอเช็คอินอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็ต้องบินไปที่ภูเก็ตกันนะคะ route ของทริปนี้เราจะไปอันดามันเหนือกัน ก็ไปกับแก๊งเพื่อนของตัวเอง เดี๋ยวไปดูว่าบรรยากาศทั้งหมดนี้จะเป็นยังไงค่ะ member ของเราในทริปนี้ท่านแรกนะคะ <laughs> มาเอาช่องคนนี้นะคะ คุณเบลพัทเจ้าของช่องเบลพัท Around the World ตั้งชื่อให้ใหม่ คนนี้นะคือ
โยดาวชิกดาวมาโย
คุณ PK VICX L PK VICX คนนี้ปิ้วปิ้วปิ้วคุณแม่แมวเหมียวนะคะ แล้วปัจจุบันเป็นช่องเกมสตรีมเมอร์ค่ะ วิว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 ไปกันเล
แลกเงินมาแลกเงิน แลกเงินไหมมึงแลกเงินปะเวลาไปต่างประเทศเราต้องแลกเงินไง
ย ก็เราไปภูเก็ต แล้วก็ insert เลยนะคะ ถ้าคุณอยากแลกเงินไม่มีลูกค้าไม่มีพูดไปเรื่อย
ไม่มี
พร้อมแล้วนะคะ แต่ต้องบอกว่าเบลจะไม่ได้อยู่กับเราทั้งทริปนี้นะคะ เพราะว่าที่เบลอะคือ มีภารกิจต้องผ่าตัดดวงตา
เออทำแต่ตาใส่เลนส์เสริมก็เลยเหมือนแบบมันดังตรงน้ำไม่ได้
ใช่ แล้วมึงเกี่ยวอะไร เข้ามาทำไม เรามี topic ไหมเรามีอะไรให้พูดไหมมีอะไรให้พูดหรือเปล่า
ไม่มีอะไรพูดไม่ได้ ก็เลยอดลงเรือพวกเธอนะคะเราก็ได้ไปส่งแค่ที่ภูเก็ต
ใช่ ส่วนชีคนนี้ไม่เคยดำน้ำโดนเพื่อนลากมาดำ
เออ
ไม่มีใบ open water ด้วย คือแบบการดำสกูบ้ามันต้องมีใบใช่ไหมทุกคน
เออ ใช่
ซึ่งชีอะก็ต้องไปเรียนคนเดียว
ไปเรียนคนเดียวตอนแรกผักกลัวมากทุกคนแต่พอได้เรียนแล้วคือแบบ นี่มันคือสิ่งที่ฝังตามหาทุกคน
หรอจริงปะเนี่ยเวอร์มาก
จริงชอบมาก
ก็เลยไปเรียนนะคะ แล้วก็ได้มาร่วมทริปกันในวันนี้ ไปค่ะ เดี๋ยวเราเดินทางกัน เย้ ไปกันเลย
ภูเก็ตภูเก็ต ตอนนี้สนามบินภูเก็ตบอกว่าเชิญแก๊งนี้กลับบ้านไปแล้วกลับกรุงเทพ
เสียงดัง ถึงภูเก็ตแล้วค่ะ ถึงภูเก็ตแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังรอรถตู้มารับ แล้วเดี๋ยวคงจะไปหาข้าวกินอะไรกันก่อน เพราะว่าเรามีนัดลงเรืออีกทีคือตอนเย็นเลยนะทุกคน ข้าวมื้อแรกที่ภูเก็ตนะคะ ก็คือโกตีหลังคาสังกะสีนะจ๊ะเขาบอกว่าเป็นร้านดังเหมือนกัน ก็คือสังกะสีจริงแก มาแล้วจ้าใบเหลียงผัดไข่ แล้วก็มีปูผัดผงกะหรี่เอ่ย
เออยังไม่ได้หา story เลยอ่ะ
อุ้ยอันนี้ของเด็ดเขาบอกว่าของเด็ดเด็ดจริงไหมเดี๋ยวลองดู
ร้านนี้
ข้าวมื้อแรกของวันนะคะส่งมานู้นส่งไปเวียนไปข้าวพระค่ะข้าวพระนะตัวเองนะ
เวียนแบบ เอากลับไปเดิม
เออนี่นะคะข้าวก้นบาทของเราวันนี้นะคะ
ไม่มีอะไรแล้วทางอื่น
อันนี้ก็ถ่ายอยู่เหรอ
อ๋อฮะ
อ๋อ
walk walk
นี่ก็ถ่ายอยู่
เริ่มเลย
อะไรวะ
ผัดสตอ
กิน
กูบอกเลยว่ากลุ่มนี้คือฉ่ำ
ของดีประเทศไทย
อร่อยแล้วแหละแต่ว่ากูก็เกรงใจไง
อร่อยแล้วแหละ
อร่อยมาก อร่อยมากนะคะเรื่องหมูแล้วหมูนี่นะ
หมูเด้งหมูเด้ง
เอาดีๆ
หมูคั่วเกลือ
หมูคั่วเกลือ
เอาเลยปะ
เอาเลยปะ
โอ้โห สิ่งนี้คืออะไร
ตักไปดิ
อร่อยเนาะ
ร้อนอยู่อ่ะ
อันนี้ดีอันนี้ดีเลยคอมเมนต์ ถึงท่าเรือแล้วนะคะทุกคน เราแบบแวะนู่นแวะนี่กันแล้วเพิ่งจะได้มาที่ท่าเรือตอนนี้นะ
เบสค่ะ แล้วก็ เป็นเต้น แล้วก็ผักกาดค่ะ แล้วก็มิ้วค่ะ ค่ะแล้วก็ซิง
ไปเลยไปเลย เรากำลังจะไปดูที่พักของเราในวันนี้กันนะคะทุกคน โอ้ไม่ดีมาก สาม ไปโอ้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  นี่นะคะเราจะให้ดูนะคะ ที่เรือเขาก็จะมีเอาหงอาหารอะไรอย่างเงี้ยเตรียมไว้ให้เราก็คือทานได้หมดเลย มื้อแรกบนเรือนะคะ อันนี้คือจ่ายมา4,000ตอนแรกจะมาด้วยกันไม่ได้มาใช้ให้คุ้ม
เขาบอกว่าให้คุ้มเลย
ถ้าคนที่ดูอยู่ตอนนี้อาจจะคิดว่าจริงๆมาดำด้วยกัน
เหมือนป้าหนึ่งอยู่ด้วยกันตอนเนี้ย พอพักนึงเรือออกไปแล้วอีเบลไม่ได้กลับฝั่งแล้ว
แกก็ไม่ได้กลับ
เก็บฟุตค่ะเก็บฟุต
เตรียมอุปกรณ์ดำน้ำนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะดำกันพรุ่งนี้
Morning ค่ะทุกคนค่ะวันนี้เราก็อยู่กันที่เกาะเกาะหนึ่งในประเทศไทยหลังจากที่นอนมาทั้งคืนนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการไปดำน้ำของเรากับการมาทริป Liveaboard นะเป็นครั้งแรกของเบสแล้วก็ของเพื่อนนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะแล้วก็ตอนนี้เราได้มีการเซตอุปกรณ์อะไรเงี้ยเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดำน้ำกัน ไม่รู้ว่าน้ำมันจะขุ่นไหมหรือว่ามันจะลักษณะข้างล่างเป็นยังไงเบสก็ไม่ได้ดำน้ำมานานเนาะแบบหายไป2 ปีได้แล้วก็กลับมาทีนึงคือทริป Liveaboard นี้เลย ก็อยากจะให้ทุกคนเห็นบรรยากาศทะเลเมืองไทยซิมิลงซิมิลันอันดามันเหนือใดๆไปสนุก enjoy กับทริปนี้กันเพราะว่ามากับเพื่อนมันก็จะต้องแบบมีความสนุกแน่นอน เดี๋ยวไปดูกันว่าทริปนี้เบสจะเก็บภาพใต้น้ำและบนบกแบบไหนมาให้ทุกคนดูบ้าง ไปดูกันจ้า โอ้ผม เช้านี้เดี๋ยวเราจะ รีบล้างหน้าทำผมแล้วก็แปรงฟันเดี๋ยวจะไป dive แรกของวันนี้กันนะคะทุกคน นี่คือห้องน้ำในเรือนะ ซึ่งมันก็จะเป็นแบบ private นะคะ ก็จะมีความโคลงเคลง เดี๋ยวมัดธรรมดาก่อนเพราะตอนที่เราจะลงไปดำน้ำเนี่ย เราจะถักเปียเท่านั้น เพราะว่าเปียมันจะทำให้เวลาเราอยู่ในน้ำมันจะไม่แบบตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดผมเป็นสาหร่ายขออนุญาตแปรงฟันก่อน เดี๋ยวไป กินข้าวเช้ากันค่ะ ตอนเช้านะคะ เราก็จะกินกับขนมปังแล้วก็นมข้น จริงๆปกติเขาจะมีทำให้นะตอนเช้าแต่ว่าเราตื่นสาย
เราเป็นคนขยัน
เลยเป็นคนขยันขยันตื่นสายก็เลยต้องมานั่งทำเองนะคะ คือสภาพคลิปนี้กูไม่มีวันไหนสวยเลยอะวันนี้ต้องสวยแล้วตอนเย็นขอแต่งหน้าแต่งตัวหน่อยให้แบบให้เห็นความสวยของกูหน่อย
อย่างแรกเลยให้ตั้งวัตถุประสงค์ว่าดำไงก็ได้ให้ปลอดภัยที่สุด
อืมอืมอืม
ให้มีชีวิตเหลือรอดกลับมา เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องประเมินด้วยตัวเองตัดสินใจในการไปดำน้ำด้วยตัวเอง
อือหือ
เช่นเราเมามากไม่อยากไปดำน้ำเลยอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
ก็ตัดสินใจว่าจะไม่ไปดำเมาเรือ
หมายถึงเมาเรือ
<laughs> ใช่ใช่หมายถึงเมาเรือ
<laughs>
อันนั้นถึงจะถูกเนาะไม่งั้นถ้าเราฝืนไปเงี้ยเดี๋ยวอ้วกเดี๋ยว
อืม
panic อีก มันก็จะทำให้เกิดอันตรายขึ้นได้
ได้ค่ะ
เนาะดำน้ำปลอดภัยไปกลับปลอดภัย
อือหือ
นะครับแล้วก็มาถึงเรื่องดำน้ำลึกเราดูไปแล้วเนาะเราดำลึกเยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นให้สังเกต dive computer ดู NDL ดีๆ สมมติ 15 นาทีอยู่ที่ความลึกนี้ได้ 15 นาที
อืมอืมอืม
ถ้าเราขยับขึ้นที่ตื้น NDL มันก็เพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้น
ถ้าไม่ทำมีโอกาสที่จะเป็น DCI
ไปเป็นฟองอากาศในเลือดอะไรของเรา
ใช่ ใช่ เวลาดำน้ำก็อย่าออกแรงเยอะ
อืมอืม
ดำให้สบายสบาย
โอ๊ยมึงนะใครบอกให้เต้นลีลาตั้งแต่เช้าใครบอกให้เต้นกันตั้งแต่เช้า ทุกคนคะตอนนี้คือผักกำลังพยายามที่จะอะไร เราพยายามที่จะยืนตรงๆกันนะคะ เปิดวันแรกกับ dive แรกก็คือฝนตก เหมือนฟ้าฝนวิปริตแปรปรวนทันใด อังโก ไม่ได้เลยอ่ะเราแบบพยายามทรงตัวกัน ใช่สัญญาแล้ว เพิ่มหนึ่งสองสามปึ๊บ
สำหรับการดำน้ำครั้งนี้เป็นการกลับมาดำในรอบ 2 ปีของเบสนะคะ เรามาดำกันที่อันดามันเหนือ เบสมาช่วงต้น season พอดี คือเขาเพิ่งเปิดเกาะเลย อันดามันเหนือคือสวยมาก แล้วแบบปะการังก็สวย แล้วถ้าเกิดใครสายชอบแบบมาดูสัตว์ใหญ่ปลาใหญ่ๆอะไรเงี้ยเขาก็บอกกันว่าต้องมาดูที่อันดามันเหนือนะ ที่เบสชอบการดำน้ำเพราะกิจกรรมเนี้ยมันทำให้เบสสามารถ off จากมือถือตัวเองได้ และทำให้รู้สึกเหมือนได้พักจริงๆ เพราะปกติงานเบสที่ต้องทำมันจะต้องอยู่กับอินเทอร์เน็ตต้องอยู่กับมือถือตลอดเวลา อันนี้แบบบางพื้นที่คือไม่มีสัญญาณเลย พอเราไปกลางทะเลอย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่เบสชอบมาก มันเป็นเคสบังคับ มันต้องมีภาวะบังคับอย่างเงี้ยเราถึงจะทำได้ ขออนุญาตเล่าเรื่องก่อนสำหรับการดำน้ำแบบ scuba diving นะคะเผื่อใครสนใจอยากจะดำตาม ไม่ใช่แบบอิโนอิเนะอยากดำก็คือมุดไปใต้น้ำเลยนะทุกคน คนที่จะดำแบบ scuba diving ได้เนี่ยจะต้องมีใบอนุญาตดำน้ำซึ่งอันเนี้ยจะต้องสอบนะคะ สอบทั้งในสระแล้วก็ออกทะเลจริง ของเราหลักสูตร PADI นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมันจะมีหลายหลักสูตรมากๆ ขั้นพื้นฐานเขาจะเรียกว่าขั้น open water นะคะดำได้ลึกสุดอยู่ที่ 18 เมตร ถ้า next step จะเป็นเรียกว่า advanced อันเนี้ยจะดำได้ลึกสุด 30 เมตรค่ะ
นี่คือวิวจากหัวเรือนะคะ ทุกคนสวยมาก ตอนนี้เราก็มาเอาผ้ามาตากเนาะก็เลยแวะมาที่หัวเรือกัน สวยมากค่ะพระอาทิตย์ตกดินคืนที่2ของที่เรือ
โตโยต้า
เออ
ฮอนด้า
เออ คาวาซากิอะไรเงี้ย
อย่าโกรธเลยนะ คนดียกโทษให้ฉันเยอะ
นี่คือดูเกมนี้มันจะตอแหลประมาณนึงสมมติว่ามึงมีไพ่สองใบบนมือใช่ป่ะหรือมึงมี ambassador มึงก็บอกว่าโอเคกูมี ambassador กูขอไม่ให้มึง2เหรียญเชื่อหรือเปล่าถ้าไม่เชื่อก็ challenge เกมมีอยู่เท่านี้ไม่เข้าใจเหรอ
เขาก็เข้าใจแต่ว่ามันจำไม่ค่อยได้หรอก
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เออมึงอ่านดิ
เดี๋ยวตอนนี้เราจะเริ่มปฏิบัติการเอาชุดนะคะ ชุดของเราอยู่ไหนช้อปปิ้งชุดดีกว่าเต็มไปหมดเลย อ้าวชุดกูอยู่ไหนวะเนี่ย ยังไม่เจอเลย มันเยอะเนี่ย
ผ่านไปอีกหนึ่งวันนะคะ วันนี้ความพร้อมก็คือค่อนข้างเข้าที่เข้าทางขึ้นจำอุปกรณ์ได้รู้สัญญาณมือนะคะ ต้องมารื้อฟื้นกันหน่อยเพราะว่าไม่ได้ดำมา 2 ปีเนาะวันนี้ก็จะได้เจอเป็นฝูงปลานะคะ เยอะมากแต่ว่าตัว rare หรือตัวที่เขาหากันเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เจอด้วยความที่เรามาต้น season ด้วยน้องอาจจะยังว่ายมาไม่ถึง
ได้ดีเบส skip นะคะ ไม่ลงนะคะ ให้เพื่อนลงกันนะลงทุกคนเลย สู้เขาสู้เขา
ค่าใช้จ่ายในการมา Liveaboard ของเบสในครั้งนี้จะอยู่ที่ประมาณ 30,000 กว่าบาทนะคะ ถูกแพงแล้วแต่ยังไงเนี่ยจะอยู่ที่ว่าเราไปเรือไหน รอบนี้เบสมาเรืออิสระนะคะทุกคน แล้วก็จะรวมอาหารให้ทั้งหมด 5 มื้อเลยจะเป็น 3 มื้อหลัก 2 มื้อรอง แล้วก็รวมที่พักค่ะ
เริ่มเลย ข้าวมื้อนี้เป็นชาบูกับหมูกระทะ เริ่มเลยมื้อนี้ชาบูฉ่ำๆหลังจากดำน้ำ เช็คก่อนเลย Camera eat it first เลยว่าสองรักฉันรักไม่ไหว
เธอมีหนึ่งใจให้ไปก็
สองรักฉันเข้าในฉัน
ก็อาจจะมีเสื่อมโทรมไปบ้าง แต่ว่าก็ถือว่าเป็นจุดเช็คได้
ของบรีซตอนเช้านะคะ
แนวด้านตื้นของเกาะนะครับ ก็จะเป็นลานทรายนะครับ แล้วก็จะมีประติมากรรมตั้ง
เริ่มแล้วครับ
จะดำน้ำนะคะ dive แรกของทริปนี้
ตอนแรกมาสุดท้ายเลยแต่เบาไม่ได้ถ่าย นี่ทำอะไรนี่คือกำลัง ไม่เท่เลย โอ้ยเบส สู้ๆลูกสู้ๆเขา เออ
ว่าผมจะนอน
เรากำลังจะดำน้ำกันนะคะทุกคนนี่ก็กำลังรอแก๊งเพื่อนอีกหนึ่งแก๊งแล้วก็ลงพร้อมกัน
เพื่อนเด้อ
เฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะ
วันนี้เป็นการดำวันสุดท้ายนะคะ ตอนแรกก็จะไม่ลงแล้วเพราะค่อนข้างยมมันสะสมมาหลายวัน แต่เพื่อนกับ guide lead เนี่ยบอกว่าลงเถอะแล้วเดี๋ยวเราพาไปซุ่มเฝ้าเผื่อฉลามมาอะไรอย่างงี้ฉันก็เลยลงไปสรุปไม่เจอฉลามจ้ะแต่เจอน้องเต่าทะเลทุกคน ซึ่งน่ารักมากนะมา 2 ตัวเลยนะคะ ด้วยความลึกตอนนั้นมันจะ 20 กว่าเมตรเลย ทั้งหมดทั้งมวลของทริปดำน้ำทริปนี้ค่อนข้าง fulfill เบสมากๆเลยค่ะเบสอย่างที่บอกเนาะมันได้พักจริง ๆ แล้วก็มากับแก๊งเพื่อนที่เราสนิทกันอะไรเงี้ยก็เลยมีความสุขมากๆ ถ้ามีโอกาสก็กะว่าจะมาดำแบบเนี้ยทุกปีปีละครั้ง 2 ครั้งตามโอกาสนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากหา activities ที่ดีต่อใจได้ healing และเป็นคนชอบทะเลไม่กลัวคลื่น ไม่กลัวความลึกอะไรเงี้ยก็แนะนำนะไปเรียน scuba diving กันมาแล้วก็มาตามๆกันได้ค่ะ
ตอนนี้เราก็ดำน้ำเสร็จแล้วในทริปนี้นะคะ เย้ ก็เดี๋ยวเราจะรีบขึ้นฝั่งเพื่อจะไปหาอะไรกินกัน แล้วก็พักผ่อนกันก่อนที่จะกลับกรุงเทพนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าก่อนจะกลับกรุงเทพเราไปกินอะไรกัน บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ไปแบ็คโลพร้อม1 2 ปุ้ม เจี๊ยบ
กินได้
ร้านนี้ชื่อว่าซุปเปอร์ติ่มซำนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสายตื่นสายหลัง 11 โมงต้องมากินร้านนี้นะ เพราะว่าร้านอื่นติดไปแล้ว ติ่มซำนะเบสชอบกินอันนี้ มันเป็นหมูคล้ายๆหมูเด้ง
หมูเด้งยังไง
หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง top ด้วยแซลมอนนะคะ อันนี้นะคะโอเต้านะคะ เห็นน้องที่ภูเก็ตบอกว่าอร่อยแล้วก็ต้องมากินนะคะทุกคน อยู่ภูเก็ตไม่กี่ชั่วโมงก็ต้องมาเจิมๆซะหน่อยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้านโอเต้า
ไม่ได้นะโอเต้าทุกคนไอ้เต้า
ไอ้ยัย คืออะไรนะคะ
เต้าจ้าอาหารพื้นเมืองภูเก็ตจ้า
<laughs>
ได้เมนูตรงนี้ มันเป็นเหมือน feel แป้งไข่ไก่เผือกหอยนางรมตัวเล็ก
อ๋อใส่หอย หอยคือหอยนางรมใช่ไหมคะ เอาเป็น3เลยก็ได้ค่ะ
ใส่ห่อใส่จาน
ใส่ห่อหมดเลยค่ะ มันใส่เผือกด้วยทุกคนเป็นเมนูของคนใต้อาหารพื้นเมืองภูเก็ตนะคะ ซึ่งไม่เคยเห็นอย่างนี้ในกรุงเทพนะ
ประเทศไทยมีภูเก็ตแห่งเดียว
จริงเหรอคะ
ขายมา100 กว่าปีแล้วค่ะ
โอ้ย
โอเต้า
โอตาชื่อเมนูเลยเหรอคะอันนี้
นี่คืออะไรขายพัดลมปะเนี่ย มึงดูจริงๆไอ้สัตว์ขายพัดลมปะเนี่ย
แวะอีกร้านนะคะ ร้านหวานละมุน something ลำไยสด2ค่ะ ใส่กลับบ้านค่ะ ก็คือเป็นขนมไทยนะ มีกล้วยเชื่อมด้วยอะไรด้วยนะทุกคน น่ามากน่ามาก เริ่มเลยทุกคน เดี๋ยวซื้อแล้วไปกินกับเพื่อนๆกันนะคะ เราจะมาลองของที่เขาบอกว่าเป็นภูเก็ต must try นะคะ แนะนำโดยเพื่อนจากภูเก็ต
เป็นไง
อยากตะโกนอร่อยจริงเหรอไหนป้อนก่อนดิ
acting เนี่ย
จริงๆลอง
หอยเหมือนหอยยังไม่โตแล้วไปแคะมันมา
นี่เผ็ดน้อย not bad นะ
ชิมสุกก่อนถาม
มึงเขาบอกว่ามีขายแค่ที่ภูเก็ตเท่านั้นด้วยนะ
เป็นไงเป็นยังไง
อร่อย มึงมันคือหอยทอดด้วยค่ะได้อยู่ไม่ได้แย่
อันนี้น้ำเปล่าหรือจี
จี
สภาพแต่ละคนนะคะ ก่อนขึ้นเครื่องก็คือมานวดนะคะ หมดแล้วจบแล้วทริปดำน้ำอย่าลืมกด subscribe กดไลค์
แล้วกลับมารัน YouTube
เจอกันนะคะทุกคนก็หวังว่าจะ enjoy ทริปนี้นะจ๊ะ ตอนนี้ขอล่ำลาไปก่อนยมยมมาก ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้า บ๊ายบาย